หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสภาแห่งนี้ ผมก็เห็น ว่ามีความชื่นชม มีความยินดี กับการที่ได้ผ่านวาระที่หนึ่งของตรงนี้เนี่ยนะครับ หลังจากผ่านวาระที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ มันมีภัยพิบัติที่เกิดในประเทศไทย สืบเนื่องจากผู้ชายอยู่กินกับผู้ชาย นั่นก็คือโรคฝีดาษลิงทำให้ เกิดปัญหาทั้งประเทศไทย เกิดความวุ่นวายไปหมดเลย และรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้อธิบายเลยว่าโรคนี้มาจากตรงไหน ผมก็จะบอกตรงนี้ให้ทราบเลยว่าผลกระทบของการคิดวิธีการที่จะต้องทำให้ รักร่วมเพศเนี่ยมันจะทำให้เกิด ปัญหาในเรื่องคงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดนะครับ ก็เรื่องโรคฝีดาษลิงที่มันเกิดในประเทศไทย ครั้งที่ผ่านมาก็อยากจะบอกว่า เรื่อง อย่างนี้เนี่ยนะครับ สมรสเท่าเทียม ผมกลัวว่าจะมีปัญหาสักวันหนึ่งผมกลัวว่าพระเจ้าจะลงโทษอีกรอบหนึ่งนะครับขอ